สวัสดีครับ เพื่อนๆรู้ไหม ว่ามีประเทศหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่เล็กมากจนบางคนแทบไม่รู้จัก แต่กลับรวยติดอันดับต้นๆของโลก ประเทศนี้คือ บรูไนดารุสซาลาม ประเทศเล็กๆ ที่มีประชากรแค่ราวๆ สี่แสนคน แต่คนในชาติกินดีอยู่ดีมาก เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับ ว่าสาเหตุหลักๆอะไร ที่ทำให้บรูไนรวยมาก ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Kai Idea พอดแคสต์อยู่กับผมสมคิดครับ
ก่อนอื่นเรามารู้จักกับประวัติศาสตร์ของบรูไนกันสักเล็กน้อยครับ บรูไนมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า หนึ่งพัน ปี เดิมเคยเป็นอาณาจักรมาลายูโบราณที่รุ่งเรืองทางการค้าในเอเชียตอนออกเฉียงใต้ เคยมีอาณาเขตกว้างใหญ่ครอบคลุมเกือบทั้งเกาะบอร์เนียวและบางส่วนของฟิลิปปินส์ ในยุคทองของบรูไนอยู่ในศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก ยุคสุลต่านโบลเกียองค์ที่ ห้า สุลต่านโบลเคีย บรูไนเจริญรุ่งเรืองมาก เป็นมหาอำนาจทางทะเล ควบคุมเส้นทางการค้าสำคัญ มีการค้าขายกับจีน อินเดียและตะวันตก ช่วงที่บรูไนล่มสลายหลังศตวรรษที่ สิบเจ็ด บรูไนเริ่มอ่อนแอ เพราะการแย่งชิงอำนาจภายในทำให้สูญเสียดินแดนให้กับสเปนและอาณานิคมยุโรป เหลือพื้นที่เล็กๆ ที่มีอยู่ในปัจจุบันคือบรูไน อังกฤษเข้ามาปกครองในปีคศ หนึ่งแปดแปดแปด บรูไนกลายเป็นรัฐในอารักขาของอังกฤษไป อังกฤษก็เลยเข้ามามีบทบาทด้านการเมือง การค้าและการปกครอง แม้จะเป็นประเทศเล็กๆ แต่บรูไนก็รอดจากการถูกกลืนไปกับประเทศเพื่อนบ้าน เพราะอังกฤษได้ปกป้องไว้ครับ
ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ค้นพบน้ำมันที่ซีเรียออยล์ฟิลด์ จุดนี้แหละครับ เปลี่ยนประวัติศาสตร์ของบรูไนไปทันที เพราะกลายเป็นแหล่งพลังงานมหาศาล บริษัทน้ำมันบรูไนเชลปิโตรเลียมก่อตั้งขึ้น และเป็นแหล่งรายได้หลักมาจนถึงปัจจุบัน ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า บรูไนได้รัฐธรรมนูญ และมีการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ สุลต่านเป็นประมุขสูงสุด และในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ บรูไนประกาศเอกราชเต็มตัวจากอังกฤษ และเข้าเป็นสมาชิกอาเซียนในปีเดียวกันนั้น ปัจจุบันบรูไนปกครองโดยสมเด็จพระราชาธิบดีฮัสซันโบเกียะของราชย์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด มาเริ่มกันที่สาเหตุที่ หนึ่ง น้ำมันและก๊าซธรรมชาติ บรูไนมีทรัพยากรน้ำมันและก๊าซธรรมชาติขนาดใหญ่ แม้เป็นประเทศเล็กแต่มีแหล่งพลังงานมหาศาลในอ่าวบรูไนและทะเลจีนใต้ รายได้ของประเทศมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากการส่งออกน้ำมันและก๊าซ บริษัทน้ำมันขนาดใหญ่ที่ทำให้บรูไนมั่งคั่งคือ บรูไนเชลปิโตรเลียม ร่วมทุนกับเชลจากอังกฤษ
สาเหตุที่ สอง ประชากรน้อย แต่ทรัพยากรเยอะ บรูไนมีประชากรเพียง สี่แสนกว่าคน แต่มีรายได้จากพลังงานมหาศาล เมื่อเอารายได้จากน้ำมันและก๊าซมาเฉลี่ยต่อหัว เลยทำให้ประชากรมี จี ดี พี per capita สูงติดอันดับโลก
สาเหตุที่ สาม รัฐบาลสายแจก สวัสดิการจัดเต็ม การบริหารของรัฐแบบสวัสดิการ ประชาชนไม่ต้องเสียภาษีรายได้ ส่วนน้ำมัน น้ำ และการศึกษามีราคาถูกมาก บางอย่างแทบจะฟรีกันเลยทีเดียว รัฐบาลอุดหนุนค่าใช้จ่ายด้านการรักษาพยาบาล การศึกษาและบ้านเรือน ทำให้คนในประเทศมีคุณภาพชีวิตดี โดยไม่ต้องใช้เงินมาก สาเหตุที่ สี่ การลงทุนเพื่ออนาคต บรูไนมีการลงทุนระหว่างประเทศ ตั้งกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติ Sovereign Wealth Fund เพื่อกระจายความเสี่ยงจากน้ำมัน ไปสู่อสังหาริมทรัพย์ การเงิน และธุรกิจในต่างประเทศ ทำให้ประเทศไม่ต้องพึ่งพารายได้จากน้ำมันเพียงอย่างเดียว เพื่อกระจายความเสี่ยงในวันที่น้ำมันหมดไป
สาเหตุที่ ห้า ระบบการเมืองแบบรวมศูนย์ โครงสร้างการเมืองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ บรูไนปกครองโดยสมเด็จพระราชาธิบดีฮัสซันันโบเกียะ ที่มีอำนาจสูงสุดทั้งฝ่ายบริหารและกองทัพ การรวมศูนย์อำนาจทำให้การตัดสินใจเรื่องเศรษฐกิจและการลงทุนรวดเร็ว และรักษาผลประโยชน์ของประเทศไว้ได้ ข้อดีของการรวมศูนย์อำนาจทำให้ประเทศวางแผนการเงินและการลงทุนได้ตรงเป้า ไม่มีการถ่วงดุลแบบหลายฝ่ายเหมือนในบางประเทศ
มาดู Comment of the Day กันครับ
บรูไนจึงไม่ใช่แค่ประเทศเล็กๆ แต่คือประเทศมหาเศรษฐีในคราบคนตัวจิ๋ว รวยจากน้ำมัน ดูแลประชาชนแบบสวัสดิการสุดหรู และยังมีวิสัยทัศน์เตรียมพร้อมสำหรับอนาคต ถ้าจะพูดให้ง่ายๆ คือบรูไนรวย เพราะมีทรัพยากรที่ใช่ มีประชากรไม่เยอะ และมีรัฐบาลที่ใจป๋าสุดๆ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าถ้าประเทศไทยมีทรัพยากรแบบบรูไน แต่คนเป็นสิบกว่าล้าน เราจะจัดการได้ดีแบบเขาไหมนะ
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องขายไอเดีย และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ